กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ <coughs> กลับมากับรายการ YRG TV ผม ก็จะมาเล่นเกม Saints Row The Third ผมที่ขอทำได้2คลิปคือเป็นคลิปตลกตลกตลกทั้งนั้นผมที่จะมาเล่นในโหมดของ Story นะครับผมหรือว่าเนื้อเรื่องนะครับผม ผมอาจจะเล่นจบก็ได้อาจจะไม่จบก็ได้ก็ต้องติดตามมาดูว่าครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน ต้องทำนู่นทำนี่ ผม Saints Row The Third เย้ เว้ ฉัน ถืบเทมัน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  หนึ่งมัน เป็นโลโฟโร เป็นโฟ ไอ้สัสเทมัน เตะก้านคอถีบหน้าเตะหายแม่ถีบหน้าต่อยต่อยต่อยเตะต่อยเตะไข่ ไม่พอพลังคือเตา ซุปเปอร์ฟอร์โร นะครับ ซุปเปอร์ฟอร์โรฟอร์โรฟอร์โรผมจะมาเสพไปเรื่องผมอาจจะตัดตอนเพราะว่าผมไม่สามารถทำคลิปยาวได้ผมมันไม่สามารถอัพได้ปรับภาพแบบโรครับเนี่ย ก็ผู้ชายเราต้องฆ่าผู้หญิงเราต้อง เตะก้านคอ ต่อยไม่ใช่หรอว่าไม่ใช่เตะ เวลิโก้เฮ้ยเฮ้ยสอบไว้เฮ้ยสอบ ย่า ทิ้งไปไอ้ตัวกา เฮ้ยลืมหน้ามัน ยิงไอ้ช็อต พอแกงแดงพวกเราแกงแดงพวกแกเอา ไอ้นี่ไอ้เฮียนี่ไม่ได้ช่วยเลยครับผม วิ่งหนีอย่างเดียว ผมมีการช่วยโบ น่าจะหนีอย่างเดียวเขาไอ้นี่ สักครั้งมันจะเอาสักครั้งมันจะเคยช่วยอะไรเราสักครั้งไหมเนี่ย ไอ้มอนิซาไอ้มอนิซา ตาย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  ตายซะ ไอ้ค่ะโอ้โคตรเทพผมมีลีลาเพิ่มผิว เดี๋ยวครับวิ่งไป คือดมตูดขึ้นมาเถอะ ตายซะ วิ่งไป ฉันไม่ไหวแล้ว ไอ้ ไม่ มันไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลย ผมพร้อมจะทำเบียร์ใช่ จอนมาทางนี้เด้อ โอ้ฉันจะกลับไปบ้านมากกว่าโอเค เดี๋ยวกลับบ้านเก่าใช่ไหมได้อย่าทำให้เอาติด ติดโคมไฟนะไฟไม่ได้โอ้มีเส้นมันเนี่ย มันถือ RPG มาด้วยไปแล้วครับ ชอนนี่อะไร ไม่ลองคุยกับฉันบ้างเหรอ เออก็ไม่เอาแล้วครับผม ตายตายโอเคเอ๊ะหมดเดียวครับผม โอ้โหอย่างผมไม่เคยตายไม่เคยตกใจ พระเจ้านี่คุณเซนชอบนะ โอเคครับ
Josh Birk. Don't be starstruck.
เออ
Very approachable.
เออ
Want me to sign with breasts?
เอาเฮียโอ้
Yeah.
อือ
Buy 9
อือ
DVD.
ไม่ตายวะไม่ตายวะ ตายโอ้โห ติดระเบิดติดติดติด ไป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 เออ เดี๋ยวผมขอข้ามผมไม่อยากให้คลิปนี้ยืดยาวกันไป
How long until the chopper gets here?
I don't know. Probably like 2 waves of SWAT guys.
Sounds about right.
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเอาฟังไป ตัวนะ ต้นแมง ต่อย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  เรียบเรียบ ไปตายไป อ๋อ ทีบ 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 เออมันตัวสวิงเออตายซะ
I thought you two really had
ตาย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 
Oh, don't even go there.
เอาเฮ้ย คืบใครน้อย ตาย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  โอเคโอเคโอเครีบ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  ยิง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  เออตายเลยเออ เอ๊ะฆ่าอยู่นั่นแหละ เฮ้ยตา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 ยอ้าวไม่ตายวะ คือยิงโดนคนมันไม่ตายไง โอ้มันถือเกาะมาด้วยอ่ะมันถือเกาะมาด้วยค่ะมันถือเกาะมาด้วย มันถือเกาะมาด้วยไอ้เหี้ยมันถือ ตอนนี้ มันจะตายที่ไหนแล้ว
Seriously, who are these guys?
นอน
Bunch of assholes.
เขาใครเฮ้ยลบอย่างเท่เป็นไร
Use whatever you got.
มีคอปเตอร์เฮ้ยใจเลยจัดการให้ เออไอ้สัตว์ โอ้โหเมื่อกี้จับจากใคร ผม ยิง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  โอเคผมโอเค
You two go out the back.
ดูไปไหนดิไม่รู้เกมหัวเกมเหรอเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
Hold it steady! Where'd all the security come from? Stay calm and stick to the plan.
โอ้ยยิงยิงยิงโอ้ยรอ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Shut that thing
ผมรีบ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  ผมรีบผมเวลาไม่มาก เร็วเข้าเร็วเข้า เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า แล้วเข้าแล้วเข้าโอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยมันเยอะมันมีเยอะมากเอ้ยมาทำไมมาทำไมตาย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  ตายเออโอ้ยอย่างนี้ไม่เคยตายหรอกโอ้ยอย่างนี้โอ้เฮ้ย จะตกแล้วจะตกแล้ว แล้ว โอ้ไม่อย่าคิดเลย เอ้ยคิดอะไร ไอ้เหี้ย ตกมาได้ไงวะโอ้โหโคตรเท่ครับตำรวจ ตำรวจแม่งมีแมกกามิเศษลงมาข้างล่างเองก็ไม่ต้องใช้สลิงเลยครับไม่ตายเลย
That's right.
เอาโอเคไม่ไม่ไม่ เอาไปขวาไปแล้วผม เอ๊ โอ้ได้นี่มาโอ้โหสุดยอดของการ ยอดของก็กลับมากับการแต่งตัวเขาที่ผมแต่งไปแล้วสัก แป๊บหนึ่งครับผมจะมาแต่ง แบบให้ดูกันนะครับสีแดงทรายผมนี่ของตัวละครผู้หญิงนะผู้ชายเล่นบ่อยเลยผมแดงเนี่ยผมแดงโอเค เอาไปเริ่มเกมครับผมเอาไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ
Boring.